เมา เอาละครับ เมา
เมา เอาละครับ
เอาละครับผมว้าว
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ไม่ห้ามเลยตอนนี้เราอยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน 48 ไม่ใช่ลาดพร้าว 48 นะแต่เป็นลาดพร้าววังหิน 48 คือร้านเนี่ยเป็นร้านลับ
รับมีปัญหากับเราเรือรอลิง
เป็นร้านลับครับผมก็คือเขาเป็นร้านอาหารที่แบบเอาบ้านเนี่ยมาทำเป็นร้านอาหาร
อืม
ซึ่ง อยู่ในซอยลาดพร้าววังหิน 48 มาไม่ยากมีที่จอดรถอะไรพร้อมเลยครับผม
มายากไหม
search Google Map ได้เลยครับผมกับร้านที่มีชื่อว่า Godfather 19 BKK ครับผมร้านน่ารักมากอ่ะโคตรน่ารัก
BKK
น่ารักมาก เอาละครับผม อุ๋ยเหมือน
เหมือนมาเดท ไม่อยาก
อ่ะตอนนี้เราอยู่ในร้านGodfather 19 BKK แล้วนะครับผมร้านน่ารักมากแล้วคืออย่างที่บอกว่าเขาเป็นบ้านนะฮะแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นร้านอาหารนะครับผมแล้วตอนนี้ก็แบบใกล้ๆจะคริสต์มาสแล้วนะเขาเลยแบบมีการตกแต่งร้านอะไรแบบ feel คริสต์มาสแล้วแบบเข้ามารู้สึก homey มากชอบจังเลยอ่ะชอบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะดูเมนูเลยดีกว่าหมวยหู
โห โชว์มือนิ้วให้กล้องเหรอยกที่หนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันตลกเว้ย
ไม่เราไม่เล่นด้วยเลยประเด็น
เป้งอ่ะมา เนี่ยเมนูชอบแบบนี้มากชอบร้านนี้มากแบบเขาเรียกว่าอะไรเมนูไม่เยอะอะแต่ทุกเมนูเป็นคุณภาพอะไรเงี้ย
เด็ดทุกเมนู
ก็คือแทบทุกเมนูจะมีทรัฟเฟิลอยู่ครับผมก็คืออย่างอันนี้เนี่ยเป็น beef truffle liaison
<laughs>
คือเป็นเบอร์เกอร์เนื้อแล้วมีซอสทรัฟเฟิลครับผมคุณผู้ชม139 บาท จะไปหากินที่ไหนได้อีกทรัฟเฟิลแต่139 บาทแล้วก็มีเป็นมันฝรั่งแบบมีหนังอะ
อืม มันฝรั่งมีเปลือก
มีเปลือก แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยมันก็มีจิ้มกับซอสทรัฟเฟิลนั่นเองแล้วก็มีแบบเหมือนมีสปาเกตตี้อันนี้สปาเกตตี้ทรัฟเฟิลครีมนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองสั่งกันดูฮะแล้วก็จริงๆมีอีกเมนูหนึ่งไม่อยู่ในเมนูแต่ว่าเราเห็นในรูปใน Google Map ว่าเขาแบบมีซี่โครงหมูทั้ง rack เลย rack ใหญ่ๆเลยกินได้ 5-10 คนนะฮะซึ่งต้องจองล่วงหน้าแต่ว่าแค่999 เดี๋ยวดูกันว่าใหญ่แค่ไหนกินได้ 5-10 คนเลย
แล้วเราได้จองแล้วนะ
จองสิจ้าจองสิโอ้ยจ้าจองสิโอ้ย
<laughs>
คุณผู้ชมครับ เอาจริงคือวันนี้เรียกว่าเราได้ขุมทรัพย์ใหม่
ใช่
ใจกลางลาดพร้าววังหิน
หาวังหิน48
แค่อาหารมาวางตรงเนี้ยยังไม่ได้กินนะ เรารู้เลยว่าแบบคือรสชาติดีแน่นอน แล้วผมจะบอกราคาให้แต่ละอย่างนะ
เริ่มที่
อันนี้นะครับผมอันนี้เป็นเบอร์เกอร์เรียกว่าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อซอสทรัฟเฟิล
อืม
139 บาท อันนี้เป็นสปาเกตตี้ครีมทรัฟเฟิลเหมือนกันคุณผู้ชมว่าอะไรจานใหญ่มากนะ portion ใหญ่มาก อันนี้ 229 บาท
อันนี้
อันนี้เป็น
ไปสปาเกตตี้ซอสมาล่า
สปาเกตตี้หม่าล่ามารีน่า octopus กับ mussel มีหอยกับปลาหมึกนะฮะ จานนี้ 119 บาท อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับผมกับมันฝรั่งไม่ใช่
salted caramel
salted caramel คือเป็น salted caramelize คือมันมีการ caramelize ของอาหารเนี่ย กับ truffle sauce อันนี้ 129 บาท
9 บาท อือหือ
หืม อร่อยปะ
หืม หอมมากเลยอ่ะ
คุณผู้ชมราคานี้นะ แต่ว่าไม่ใช่แบบไก่กาอะไรนะ คือแบบกลิ่นทรัฟเฟิลหอมชัดเจนนะครับผม แล้วก็เป็นซอสเหมือนเป็น feel มายองเนสเนาะทรัฟเฟิลมายองเนสอะไรเงี้ย
อืม หอมมาก
แล้วเนี่ยแบบมีความเปรี้ยวๆของทรัฟเฟิลแล้วมันหอมหวานๆอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม อืม อืมอร่อย
คืนนี้เอาจริงกินคนเดียวหมดยากนะ
อือหือ
นี่คือเยอะแล้วนะยังไม่ถึงครึ่งจาน
เออยังไม่ถึงครึ่งจาน อุ๊ยหอมคือแบบหอมมากเลยอ่ะ อืม เข้มข้นมาก
ผ่าน เข้มข้นมาก
เข้มข้นมากแล้วหอมมาก
มันดูมันถูกใจนะ
อร่อยค่ะ
ดีใจได้แบบมาแล้วแบบ
เจอร้านอร่อยอร่อย
ของดีแล้วแบบ
อืม
ไม่อวยอะไรเกินเลยเลย ต่อไปเป็นนี่นะฮะสปาเกตตี้มารีน่าซอสหม่าล่า
เผ็ดไหมนะ
เดี๋ยวชิมให้ ถ้าพูดง่าย feel เหมือนผัดขี้เมา อร่อยเลยแล้วก็แบบผงพริกหม่าล่าที่มันเนี่ยกินเข้าไปลิ้นชานิดนึงแต่ว่าไม่เผ็ดมาก
ไม่ได้เผ็ดมาก
แต่อร่อยรสชาติดีมากเลยนะคือเจ้าของร้านนะเป็นเชฟด้วยครับผมแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กเนาะเมื่อกี้เห็นร้านเปิดมาสักพักแล้วนะผมแล้วก็ช่วงโควิดก็มีแต่
อืม
delivery นะฮะแต่ว่ามาตอนนี้เขาก็แบบเปิดให้กลับมานั่งกินที่ร้านคือข้างในเนี่ยมี2โต๊ะนะครับแล้วข้างนอกอีกแค่2โต๊ะเพราะฉะนั้นต้องจองนะ exclusive มากแล้วก็แบบอย่างวันเนี้ยเราเข้ามาแล้วแบบเหมือนเขาตกแต่งธีมคริสต์มาสอะ
อืม อืม Exclusive มากๆน่ารัก
น่ารักมาก เอาละเฮียไปเบอร์เกอร์นะอันนี้เป็นหมูของหนูเป็นหมูของเฮียเป็นเนื้อ
โอเคได้ หมู119 บาทเนื้อ139
นี่มันมีเนื้อชั้นหนึ่งนะอีกชั้นหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรน่าเป็นแบบ feel hash brown
อื้อหือ อื้อหือ
นี่นะฮะให้ดูความเนื้อเป็นเนื้อบดแล้วก็แบบไม่ได้ทอดมาสุกมากนะฮะ อร่อยมาก หนูลองกินดิ
เดี๋ยวดิ
คือซอสอะเป็นซอสคล้ายๆกับไม่แน่ใจนะว่าเป็นซอสตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ซอสเนี่ยเป็นซอสคล้ายๆกันก็คือตัวขนมปังอะมาแบบกรอบๆ
อื้อหือ อื้อหือ
ส่วนด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวนะยังไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้จริงๆอะ ถามเจ้าของร้านมาแล้วครับผมก็คือนี่เขาจะเริ่มจากชั้นขนมปังด้านบนที่กรอบก่อนนี่เขาเรียง
อืม
texture มาเลยนะฮะ
อืม
ขนมปังที่กรอบก่อนแล้วก็มาเป็นเนื้อที่แบบมีความจูซี่นะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยที่เป็นกรอบๆเมื่อกี้เป็นเห็ด crispy mushroom ครับผมเป็นเห็ดทอดวันนี้กรอบมากแล้วก็เขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่ม texture แล้วก็มันจะ
ดูซับซ้อน
ช่วยดูดซับซอสด้วยนะฮะแล้วก็ชั้นล่างเป็นขนมปังอีกชั้น
อืม
อันนี้อร่อยมากแล้วแบบ139 บาทอะ
อืม
แล้วแบบบรรยากาศร้านน่ารักมากแบบโอ้โหคือแบบ
อืม
สุขีด
อืม
เอาเป็นว่าเรียกว่าใครที่อยากจะมาลองนะฮะลองแบบถามมาดูว่าเมนูที่นอกเหนือจากในเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างอาจจะมีแบบสเต็กหรืออาจจะมีเมนูพิเศษอะไรเงี้ยลองโทรถามแล้วก็อะไรที่ต้องจองก็
อืม อืม อืม
ต้องสั่งล่วงหน้าก็สั่งล่วงหน้าไว้ก่อนแต่นี่เรายังไม่หมดเพราะว่าอย่างที่บอกเล็กสั่ง spare rib เอาไว้
อืมอืม
เดี๋ยวดูว่า
จะเป็นยังไง
ไซส์ 5-10 คนเนี่ยจะมาแค่ไหนครับผม
สรุปใหญ่เท่าโต๊ะเนี่ย มาแล้วมาโอ้โห
What?
โอ
ตัวนี้จะเป็น spare rib นะคะ
้
ใช้เวลาตุ๋น4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องตัวซอสนะคะจะเป็นตัวบาร์บีคิว Godfather ค่ะ ตัวนี้จะเป็นซอสพิเศษของร้าน แล้วก็จะมีหมักเครื่องเทศหลายๆแบบประมาณ 5 อย่างค่ะ
ขอบคุณครับ คุณเจ้าของร้านมาบอกว่าเป็น spare rib นะครับผม
Spare rib คืออะไร
คือซี่โครงหมูตุ๋น4 ชั่วโมงนะครับผมแต่ประเด็นคือ 999 บาท ใหญ่มาก นี่มันหนักมากเลยคุณผู้ชมนี่คือแบบ
แอน
แอนอะ
แอนยังไงแอนยังไง
แอน เราจะมา
กลัวเปื่อย
test ดูซิว่าตุ๋นมาเปื่อยแค่ไหนนะ
หุย เฮ้ย ไม่มีเนื้อติดออกมาเลย เฮ้ย
ร่อนมากร่อนมากเป็นไง
ร้อนมาเป็นไงหนึ่งสองสาม หนึ่งตื่นดึงตื่นดึงตื่น โอ้ตบมือค่ะตบมือตบ
คืออันเนี้ย
ไม่แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กินอ่ะ
นี่ไงเอาเลยมา ดู
หูยเฮีย
เนี่ยหมูมันร่อนหมดเลยดูหู
มันร่อนเหรอร่อนยังไงร่อนยังไง
ไม่ธรรมดา
อืม
ไป
อืม
ดีไปหมด
อืม
ไม่มีปาปริก้ามาให้ด้วย อ๋อไม่ใช่ปาปริก้านี่
ไม่แต่ไม่ได้คือเมื่อกี้แบบหยิบ
ไม่ก็เนี่ยดูดิมันดูดิมันเหมือนมันถาดแล้วก็มีพริกปาปริก้าใส่อะ ซอสอะเขาจะเป็นรสชาติอ่อนๆกินง่ายแล้วก็หอมสมุนไพรมากจริง แล้วก็แบบเปื่อยนุ่ม
อยากเพิ่มรสเผ็ดปะ
ทำไมทำไง
โรยปาปริก้า อร่อยมากเลยเนี่ยโอ้โห
ไอ้น้องชั่วใครที่แบบมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆหน่อยมาสัก5 คนอัพอ่ะคือ5 คนอ่ะถึงจะกินอันนี้หมดนะก็จะไม่ได้กินเมนูอื่น <laughs> กินไม่ไหวแต่ว่าถ้าเกิดมาเยอะเนี่ยเรียกว่าอันนี้ควรค่ากับการสั่งอย่างมากครับผม เรามากินข้าวเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมันก็ปฏิเสธไม่ได้เราต้องถ่ายรูปนะอันนี้ได้ภาพด้วยได้กินด้วยได้แชร์ได้อร่อยด้วยแล้ว999 บาทจริงๆแล้วตอนนี้คนก็เยอะแล้วนะครับผมจะมาเนี่ยต้องจองต้องโทรมาจองนะหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกมากินก็ลองสั่ง Delivery ได้เรียกว่าควรมามากๆนะร้านนี้เรียกว่าต้องแย่งกันนะ เพราะรายการเราก็คนดูเยอะด้วยไง
คนดูแบบ2 ล้านคนอะ
เทปเดียวเท่านั้นแหละแต่มีหนูอ่ะก็เรียกว่ามีหนูก็คือเป็นตัวชูแล้วเฮียก็สบายใจไม่ต้องหาแขกรับเชิญแล้ว
แต่มีแขกรับเชิญก็ดีกว่า
ใช่ <laughs> เป็นทั้งสองร้านที่ควรตามมากินจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะทั้งยากินิกุไลแล้วก็
มา จริง
Godfather 19 BKK ด้วย
19 ใช่ลาดพร้าววังหิน48
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาจนถึงซี่โครงหมูอันนี้นะครับผมสำหรับ EP หน้า
เราจะไปกินที่ไหนไปทำอะไรอย่าลืมติดตามรายการ
อาหารของเล็ก
เรื่องกินเราจริงจัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ดึกแล้วไปนอนดีกว่ากินต่อแล้วไปนอนแล้ววิวิวิ
กดกระดิ่ง